ไปที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ไปเบิ่งเพิ่นจัดกิจกรรม โดยเพิ่นนำผู้ที่ติดยาเสพติดนะคะ ที่บ่ได้มีอาการหรือว่ามีอาการคงที่นี่แหละค่ะ และก็เอามาแบบสมัครใจเพื่อที่จะมาเข้าสู่การฟื้นฟูและก็บำบัดนะคะ ซึ่งเพิ่นมีกิจกรรมชื่อว่านะคะ มินิธัญรักษ์โพสีสุวรรณนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะนำมาบำบัดและก็แบบสมัครใจฟื้นฟูผู้ที่ติดยาเสพติดนั่นเอง โดยนายสำรวยเกตกุลนะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะคะ เพิ่นก็เป็นประธานเปิดโครงการมินิธัญรักษ์โพสีสุวรรณนะคะ ภายใต้นะคะ ภายในโรงพยาบาลโพธิ์ศรีสุวรรณ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษนั่นเอง โดยทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับโรงพยาบาลโพธิ์ศรีสุวรรณนะคะ เพิ่นมีการขับเคลื่อนเรื่องของนโยบายสำคัญของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหายาเสพติด ตั้งแต่ต้นทาง กลางทาง และก็ปลายทาง เพื่อที่จะลดปัญหายาเสพติด โดยมุ่งเน้นนะคะ เรื่องของการบำบัดรักษาแบบสมัครใจ และก็ฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ที่ติดยาเสพติด ที่บ่มีอาการทางจิต หรือว่ามีอาการแบบคงที่ในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษ โดยมาบำบัดรักษาระยะยาวนะคะ เก้าสิบ มื้อ จำนวน สี่สิบ เตียง เป็นการเพิ่มการเข้าถึงการบริการของผู้ที่ติดยาและกสารเสพติด พร้อมกับมีการพัฒนาระบบการบริการ ยกระดับสถานพยาบาลในพื้นที่ให้สามารถบำบัดรักษาและก็ฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ที่ติดยาเสพติดนะคะ แบบระยะยาว โดยบ่ต้องไปรับบริการที่โรงพยาบาลธัญรักษ์ขอนแก่น เฮ็ดให้ต้องเสียเงินเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และก็เป็นปัญหาอุปสรรคที่สำคัญที่บ่สามารถที่จะเข้ารับการบำบัดรักษาฟื้นฟูได้นะคะ นั่นก็คือจัดในพื้นที่ของจังหวัดของเจ้าของนั่นเองนะคะ ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นก็ได้เป็นประธานเปิดป้ายอาคาร และก็มอบเกียรติบัตรให้กับหน่วยงาน และก็บุคคลต้นแบบดีเด่น ซึ่งก็มีนายนะคะไพโรจน์สุรัตนาวานิชนะคะ รองอธิบดีกรมการแพทย์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด พร้อมโดยหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหาร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน และกับประชาชนชาวอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ ร่วมเป็นสักขีพยาน เบื้องต้นนะคะ มีผู้ป่วยเข้าบำบัดรักษาแบบสมัครใจ และก็ฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดแล้วตอนนี้จำนวน สิบสอง รายนะคะ ระยะเวลาในการบำบัดก็คือ เก้าสิบ มื้อซึ่งจากการสอบถามผู้เข้ารับการบำบัดรักษาก็พบว่าขวัญกำลังใจดีหลายนะคะ และก็ขอบคุณที่สังคมให้โอกาส เพราะว่าทุกคนจะพยายามบำบัดรักษาตามโปรแกรมจนสำเร็จและก็ก้าวผ่านขึ้นสู่สังคมที่มีครอบครัวและก็ญาติพี่น้องรอรับอย่างอบอุ่นนั่นเองนะคะ กลับไปแบบสมัครใจนะคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะกลับมาใช้ชีวิตในแบบมีความสุขปกติกับครอบครัวต่อไปนั่นเอง